คนทางไกลเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเวลานี้เรามาตามพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมคนคนนี้ของคุณคนที่คุณคิดถึง เขาจะกลับมาหาคุณไหมเขาคิดถึงคุณไหมเป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เขาคิดถึงคุณไหม ห้าใบนะ เขายังคิดถึงคุณไหมคนทางไกลของคุณคนนี้ เขายังคิดถึงคุณบ้างไหม The Magician คนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆนะคนนี้เป็นคนที่เก่งมีความสามารถหลายด้านนะ The Magician คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้เขาห่วงคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะเขาเอาคุณจากหัวไปได้สี่เหรียญประสบกรรมก่อนเขาคิดถึงคุณนะเวลานี้คนคนนี้เขาห่วงคุณมากๆนะ The World คนทางไกลจริงๆคนนี้เป็นคนทางไกล The World ต่างถิ่นต่างภาษาต่างบ้านต่างเมือง The World Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อนำโชคคุณสองคนต้องได้เจอกันอย่างแน่นอนคุณสองคนต้องได้มาพบกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune ที่ผ่านมาเขาเคยมีความผิดหวังเขาเคยมีความเสียใจมาก่อนนะคนคนนี้เขาเลยเดินออกจากคนที่เขารักเคยเดินออกจากคนที่เขา ห่วง เขา เคยมี ความรักที่มาก่อนนี้ เขามีความคิดเพ้อฝันต่างๆนานาเวลานี้เขามีการจินตนาการมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีความเพ้อฝันต่างๆนานาเรามาดูซิว่าเขาจะมาหาคุณไหมคนทางไกลคนนี้ของคุณเขาคิดถึงคุณเขาจะมาหาคุณไหม เรามาขยายไพ่กันนะ คนนี้เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะค่อนข้างจะมีโก้นะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ เขาคิดมากคิดเยอะเวลานี้เดอะมูนเขาคิดมากกังวลต่างๆนานา ถึงแม้เขาจะเป็นคนมีโก้แต่เขาก็ส่องคุณนะเขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาหาคุณคนคนนี้ The Hermit ถึงบางครั้งบางคราวเขายังอยู่สันโดษแต่เขาก็คิดถึงคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้เขาอยากจะ มาดูแลคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆนะชาวธาตุดินประสบการณ์กร King of Cup King of Pentacles เขาจะมาดูแลคุณคนคนนี้เขาจะมาดูแลคุณจริงๆคนคนนี้เขาคิดถึงเขารักคุณ คนทางไกลคนนี้เขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะมาดูแลคุณนะคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ